นางสาววิภารัตน์ วงศ์คำเหลา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดฉะเชิงเทรา เสนอการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ข้อมูลทั่วไป นางสาววิภารัตน์ วงศ์คำเหลา เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอก ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในตำแหน่งครูผู้ช่วย ความรู้ความสามารถ สามารถติดตั้งระบบปฏิบัติการและโปรแกรมประยุกต์ได้ ใช้โปรแกรม Microsoft Office โปรแกรม Photoshop สร้างตัดต่อวิดีโอนำเสนอผลงาน สร้างเพจร้านค้าออนไลน์ แก้ไขปัญหาคอมพิวเตอร์เบื้องต้น พิมพ์ดีดภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่ว และเป็นพิธีกรวิทยากรได้ดี ด้านการพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะด้านวิธีการต่างๆ มีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างเหมาะสม ดังนี้ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมโครงการพัฒนาครูกศน โดยใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการจัดการเรียนการสอน และเพิ่มทักษะด้านดิจิทัล วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมอบรมการบริหารจัดการและออกแบบกระบวนการเรียนรู้ออนไลน์ด้วยระบบออนไลน์รุ่นที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมการฝึกอบรมโครงการเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรกศน ด้านการสื่อสาร วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาบุคลากรกศน หลักสูตรการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน วันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินการประเมินคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานนอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมอบรมปฏิบัติการโครงการคลังความรู้กศน เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต วันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมโครงการอบรมบุคลากรกศน เพื่อพร้อมสู่การพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี วันที่ สิบห้า ถึง สิบหก กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างการรับรู้แนวทางการจัดการศึกษาในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมโครงการประชุมปฏิบัติการสรุปรายงานผลการนิเทศภายในของสถานศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และพัฒนาผู้นิเทศภายในสถานศึกษา วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านการบริหารความเสี่ยง ในการปฏิบัติงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยสำนักงานกศน.จังหวัดฉะเชิงเทรา และสถานศึกษาในสังกัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านการปฏิบัติงานในหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมายในงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานแผนงานและโครงการ งานบุคลากร งานพัฒนาผู้เรียน งานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา งานนิเทศ กำกับดูแลให้คำปรึกษา งานพัฒนาหลักสูตร สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยี งานประชาสัมพันธ์ และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับผู้บังคับบัญชามอบหมาย หนึ่ง งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทำหน้าที่เป็นครูประจำกลุ่มบึงน้ำรัก รับผิดชอบนักศึกษา สิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดกิจกรรมการเรียนการสอนณ กศน.ตำบลบึงน้ำรัก สอง งานนายทะเบียน กำกับดูแลระบบงานทะเบียนนักศึกษาในภาพรวมของสถานศึกษา สาม งานแผนงานและโครงการ ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าแผนงานและโครงการ จัดทำแผนปฏิบัติการกศน.อำเภอบางน้ำเปรี้ยว รายงานสารสนเทศต่างๆ และสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือน และประจำปีงบประมาณ สาม งานประชาสัมพันธ์ โดยประชาสัมพันธ์กิจกรรมโครงการต่างๆของสถานศึกษา ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนผู้รับบริการ และปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรในโครงการกิจกรรมต่างๆ สี่ งานนิเทศภายในติดตามประเมินผล จัดทำแผนการนิเทศ ปฏิทินการนิเทศของสถานศึกษา ประสานงาน ดำเนินการนิเทศตามแผนการนิเทศ และรายงานผลการนิเทศ ห้า งานบุคลากร หก งานพัฒนาหลักสูตร สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี มีการจัดทำนวัตกรรมสื่อในการจัดการเรียนการสอน โดยได้จัดทำห้องเรียนออนไลน์ รายวิชาเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เจ็ด งานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับผู้บังคับบัญชามอบหมาย Best Practice งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดทำห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom รายวิชาเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อใช้เป็นช่องทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และเป็นห้องเรียนต้นแบบให้กับครูและบุคลากรกศน.อำเภอบางน้ำเปรี้ยว นำไปจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักศึกษา จากการปฏิบัติงานตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้าจะนำความรู้ประสบการณ์ในการดำเนินงานไปพัฒนางาน พัฒนาคน และพัฒนาองค์กรสืบไป